สองสิ่งที่ผู้ชายทำเมื่อเขารักคุณสุดหัวใจ ผู้หญิงทุกคนต้องฟังและฟังให้จบด้วยนะครับ นอกจากการมีอะไรกับคุณแล้ว ผู้ชายที่ยอมทำสองเรื่องนี้ให้คุณ ถึงจะเป็นผู้ชายที่รักคุณจริง คุณคิดว่าผู้ชายจับมือคุณก็ชอบคุณแล้วเหรอ กอดคุณก็อบอุ่นใจคุณแล้วเหรอ จูบคุณก็รักคุณแล้วเหรอ มีอะไรกับคุณ เขาก็จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตแล้วเหรอ คุณคิดผิดแล้วครับ นี่เป็นเพียง4ขั้นตอนพื้นฐานของมนุษย์ผู้ชายเท่านั้น ก็แค่จูงมือกอดจูบนอนนะครับ เป็นความต้องการของผู้ชายเรานะครับ ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับเรื่องความรักเลย แต่ถ้าผู้ชายเต็มใจทำสองสิ่งนี้ให้คุณหลังจากมีอะไรกันไปแล้ว นั่นจึงถือได้ว่าเขารักคุณจริงๆนะครับ เรามาฟังด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งครับ เขาจะตั้งใจทำมาหากินเพื่อคุณ จำไว้ว่าผู้ชายที่รักคุณอย่างแท้จริงนั้น จะไม่ทำให้คุณลำบาก และกินข้าวกับน้ำปลาหรอกครับ ต่อให้ปัจจุบันจะลำบากแค่ไหน เขาก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณและเขาให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทุกวันนะครับ เรื่องที่สองครับ เขาเต็มใจที่จะเกลี้ยกล่อมคุณ หลังจากทะเลาะกัน คุณสองคนใช้ชีวิตร่วมกัน เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ที่จะทะเลาะกัน ประเด็นคือใครจะเกลี้ยกล่อมใคร หลังจากทะเลาะกันแล้วอ่ะ ถูกไหมครับ ทะเลาะกันเป็นครั้งคราว ไม่ใช่ข้อเสียของผู้ชายนะ แต่การเต็มใจที่จะเกลี้ยกล่อมผู้หญิงนั้น คือข้อดีและข้อได้เปรียบของผู้ชาย เพราะว่าการเกลี้ยกล่อมคุณ เป็นเพราะเขารักคุณจริง และใจกว้างจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของผู้ชาย ดังนั้นหลังจากทะเลาะกันแล้ว ผู้ชายมักจะเป็นฝ่ายไปเกลี้ยกล่อม แบบนี้ถึงจะเป็นผู้ชายที่รักคุณอย่างสุดหัวใจนะครับ คุณเห็นด้วยไหมครับ ถ้าเห็นด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ